คนมากรุงเทพเนี่ยเขาจะคิดยังไงนะ
ทำให้ตกใจไหม
โอ้โหเนี่ย
เออนะเกินไปหรือว่า
สถานที่แต่ละแห่งเนี่ยนะมีทั้งสีแดง มีทั้งสี ขี้ม้า
สีขี้ม้า
นะฮะเต็มไปหมดนะ
แล้วมีลวดหนาม
มีลวดหนาม
มีแท่งปูนที่เขาว่าใช่ไหม
นะฮะ อ่า นี่ผมว่าน่าเห็นใจคนกรุงเทพนะ
มันจะ
สุขภาพจิตเป็นไงกรุงเทพวันนี้
คนจิตก็ คิดว่าจริงๆก็คือแย่อยู่แล้วกรุงเทพเนี่ยก็ต้องทำมาหากิน
แย่นะ นี่อย่างวันนี้ผมดูเขาดาวกระจายนะใช้มอเตอร์ไซค์ขี่เนี่ย
หากินเจอเพราะรถติด
ที่บอกว่าไปเชิญชวนคนกรุงเทพมาร่วมชุมนุมเนี่ยความจริง ผมว่าเป้าหมายน่าจะเป็นอย่างอื่นนะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ขี่ไปแต่ตามถนนเนี่ยรถมันติดนะ การจราจรเนี่ยบอกว่าเป็นอัมพาตนะ
รถติดอ่า
ครับ
เป็นพลาดแล้วก็
วันนี้
มีเสียงมีเสียง คือเมืองไทยเราก็รู้อยู่แล้ว
อ่า
เสียงดังใช่ไหมเสียงดังก็ทำให้คือรบกวน
นี่ถูกใจเด็กแว้นนะ ถูกใจไหม
ถูกใจก็ก็เด็กแว้นก็อาจจะมีส่วนมาร่วม
ถูกใจ ไม่แต่ท่านทรงศักดิ์อย่าลืมนะครับว่ามอเตอร์ไซค์ออกมาได้ข่าวว่ามอเตอร์ไซค์ออกมาร่วมกิจกรรมเยอะๆเนี่ย
อืม
คนในซอยเดือดร้อนนะ
อ้าว
เพราะวินวินมอเตอร์ไซค์หายหมดเลย
เป็นไง
หายหมดเอออันนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่าสมมติมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าปกติหากินหรือทำหาทำทำหากินต่อวันนะ
เออ เออ
สมมติได้สักห้าร้อยบาทหรือสามร้อยบาทเออนะแต่ถ้า
วันวันในสี่ห้าร้อยบาทหักค่าใช้จ่ายนะ สี่ห้าร้อยบาทนะ
ถ้ามีกลุ่มที่สร้างอาการขึ้นมาจ้างไปหรือว่าคือธรรมดาต้องจ้างอยู่แล้วไม่จ้างมันไปไม่ได้ใช่
นี่มีข่าว
ครับ
ไหมต้องจ้างต้องเติมน้ำมัน
มีข่าวนะ
มีข่าว
ผมผมถามวินแถวบ้านผมเนี่ยที่หายหมดเนี่ยนะ
จ้างไป
ฮะ
ก็บอก ไปขี่เล่นดีกว่าได้ สองพัน บาทเขาบอกอย่างนี้นะข่าวออกอย่างนั้นนะแต่ว่า
ก็สองพัน
แต่ต้องสองคนใช่ไหมฮะต้องมีคนซ้อนท้ายด้วยสองพันบาทเนี่ย
บอก
ต้องถ่าย
บอกว่าต้องมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันมีมีคนนั่งสองคน
ก็ต้องช่วยช่วยช่วยแจกของปีนั้นก็ต้องอ๋อ
คนนั่งสองคน
นั่งสองคน
สองคนอ๋อเป็น
อ๋อเป็นสาม
คือคือ
สามคน
คนขับ
ไม่ใช่คนขับหนึ่งคนนั่งหนึ่ง
ต้องมีคนนั่งต้องมีคน
เอ
เออ
นั่ง
อฮะ
รวมแล้วก็ประมาณวันละ สองพัน บาท
คุ้ม
ดีดีกว่าขับวิน
อันนี้ทางทางฝ่ายคนเสื้อแดงเขาก็ไม่ได้ปิดเขาบอกเขาเขาเป็นคนระดมให้ให้คนมา
ฮะ
มาทำอย่างนี้
ครับ
แล้วก็เมื่อคนกลุ่มคนเสื้อแดงทำเป็นคนริเริ่มหรือเชิญชวนคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยออกมาทำงานอย่างเงี้ยมันเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยไหม
ต้องเกี่ยวนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ผมเห็นสสขึ้นเวทีนะ
เกี่ยวเกี่ยว ขึ้นเวทีกันเต็มหมดเลย
ขึ้นกันเต็มเลย
ครับขึ้นกันเต็มเพราะว่าว่าอย่างรถที่มาวิ่งเนี่ยนะฮะมอเตอร์ไซค์ที่มาวิ่งเนี่ยมอเตอร์ไซค์ท่านบอกว่าสองพันเนี่ยรถอย่างน้อยต้องห้าพันนะ
ทั้ง
รถยนต์ใช่ไหมรถรถยนต์รถรถยนต์รถ
รถยนต์นะฮะรถปิกอัพหนึ่งคันเนี่ยผมว่า
รถปิกอัพรถเก๋งพวกเนี้ยนะอืมต้องห้าพัน
ผมว่าก็ต้องก็ต้องมีห้าพันแล้ว
แล้วถ้าเกิดได้ไม่ถึงทำไงเนี่ย แต่ข่าวมันออกมาถึงนะ ถึง สองพัน รถมอเตอร์ไซค์ สองพัน
สองพันรถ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 อ่ารถรถยนต์แล้วกันห้าพันแต่จริงๆบางคันผมผมสอบถามพรรคพวกที่มาก็มีรู้จักบ้างเขาก็บอกได้สามพันก็มี
รถปิกอัพห้าพัน อืม แต่ว่าก็ว่าโครงการนี้เขามีคนพูดเล่นนะว่าสู้แล้วรวยจริงป่ะ
สี่พันก็มีแล้วแต่ โอ้มันอันนี้เขาพูดกันมานานแล้วนะเขาพูดกันมานาน
ในสภาก็พูดฮะ
ในสภาก็พูดใช่ไหม
ในสภาก็พูดฮะ
ในสภาก็พูด
สู้แล้วรวย
เออเมื่อเมื่อเมื่อคุณทศพลได้พูดถึงสภาเนี่ย เอ่อพอดีวันนี้ที่เรากำลังพูดกันเนี่ย มีการประชุมสภา
ครับ
ซึ่งเป็นวันพุธที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ก็วันนี้วันนี้พูด
วันนี้
วันนี้แหละฮะ
ไงวันนี้
วันนี้นะ
ฮะฮะ
อ่าวันนี้
เห็นว่ามีการประชุมสภาซึ่งตอนนี้ที่เรากำลังจะเรียกว่าอัดเทปหรือกำลังพูดคุยอยู่ก็ได้
อ่า
สภาก็กำลังประชุมอยู่
เปิดได้เปิดได้
เปิดได้แล้ว
เปิดได้เปิดได้เห็นว่า
เปิดได้แต่ว่าตอนนี้
ประชุม
มีมี
ตอนนี้เว้น
ไปแล้ว
เออ
แล้วปิดแล้วนะ
อ๋อปิดละเนื่องจากพิจารณากฎหมายเสร็จไปแล้ว
ตอนนี้ปิดแล้ว
เสร็จไปแล้วว่าจะว่าฝ่ายค้านไม่มีหรือเปล่าฮะ
อ่า
อ่าเห็นว่ามีฝ่ายค้านเข้านี่
ไม่ไม่
อ๋อมีมี
ตอนตอนประชุมเนี่ยองค์ประชุมครบนะ
ครบรัฐบาลครบ
แล้วก็ทราบว่ามีฝ่ายค้านไปร่วมประชุมอยู่ประมาณสักสามสามท่าน
สามสี่คนอ่า
สองสามท่านสามท่าน
อ่าสาม สามสาม
สามท่านสามท่าน
ฮะ
เห็นเห็นมี มีมีพระเอกหนังนะ
อ่าเขาบอกเขาไม่เข้า อ่าตอนแรกเขาบอกเขาไม่เข้าไงฝ่ายฝ่ายค้านไม่เข้าไม่ใช่เหรอ
เขาบอกเขาจะไม่เข้าเขาก็ตอนข่าวตอนช่วงเช้าทราบมาว่า
แล้วทำไมมี
เขาเอารถ ขับรถเขาประชุมอยู่ที่มูลนิธิร้อยสิบเอ็ด
อืม
ใช่ไหมฮะที่อยู่แถวนางเลิ้งใช่ไหมครับแล้วขับรถยนต์ ทุกคนเนี่ยสสทุกคนเนี่ยมาจอดไว้ที่หน้าทางเข้าตรงด้านถนนราชวิถี
หลายวิธี
ครับแล้วก็จอดรถปิดทางไว้แล้วก็บอกว่าต้องให้เปิด จะไม่เดินเข้าไปจะขับรถเข้าไปทหารก็ไม่ยอมนะฮะได้ข่าวว่าอย่างนั้นเขาก็เลยไม่ไม่ไม่เข้าประชุม
อืม
ครับก็มีการพูดกันอยู่ถึงบริเวณนั้นนะฮะว่าฝ่ายค้านทั้งหมดประชุมที่นั่น ก็ไม่ก็ไม่เข้าไป
คือคือเขามีเขาออกข่าวว่าฝ่ายค้านไม่ประชุมแต่ว่าในในทางปฏิบัติเนี่ย ถึงแม้จะมีมติร่วมกันแล้วแต่แต่เขาต้องมีส่งตัวแทนนะ
ก็เป็นไปได้ไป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 สอดส่อง
อย่าง อ่า ไปดูไปดูไปดูว่า
ไปดูไปดูไป
สังเกตการ
ไปสังเกตการไปดูว่าองค์ประชุมรัฐบาลนี่ครบจริงไหมอ่าครบจริงไหมอ่าประมาณนี้
ดูเก ครบจริงไหมอ่านะถูกต้องเปล่ามีการเสียบบัตรแทน
มันเป็นวิธีการ
อ่า
มีการมีการทำอะไรกัน
ฮะฮะ
อ่าอ่าอ่าอย่างเงี้ย
แทนกันไหมนะ
ทีนี้สามท่านที่ว่าเข้าไปเนี่ยขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะฮะ
อืม
ว่าไม่ได้ปิดบังเป็นข่าวแล้วนะฮะชื่อท่านนทีสุทินเผือกคือคุณกรุงศรีวิไลนะพระเอกของเราเนี่ยแหละครับ
อ๋อพระเอกพระเอกพระเอก
นะครับแล้วก็ท่านเอ่อ อะไรท่านประยุทธ์
ประยุทธ์สิริพันธ์
สริพานิชท่านอดีตรัฐมนตรีใช่ไหมฮะ
เป็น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 อดีตรัฐมนตรี
อ่า
แล้วก็ท่านสามารถแก้วมีชัยอ๋อท่านท่านเป็นรองประธานสภา
สามารถแก้วิชัยเป็นเป็นรองประธานสภา
รองประธานสภาอ๋อสาม
นี่โดยหน้าที่ท่านอยู่แล้วใช่ไหมครับ
นี่ผมผมดูสถานการณ์วันนี้เนี่ยที่ฝ่ายค้านเองเขาบอกว่าเขาไม่ประชุมเนี่ย ผมว่าเนี่ย จริงๆถ้าพูดอย่างนี้แล้วผมว่าน่าจะลาออกเลยนะ
อ่ะก็คุณกรุงบอกแล้วไง
อืม
เนี่ย
ไม่ไม่ในกลุ่มเขาพูดแต่ว่าผมเองผมก็พูดว่า
กรุงศรีวิเออกรุงอ๋ออ๋อกรุงวิไลเขาพูดแล้วก็บอกถ้าถ้าฝ่ายค้านไม่ทำหน้าที่ให้ลาออกไปดีกว่า
อ่า ก็ไหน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 ไม่ทำอยู่แล้ว
ผมว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยนายกรุงหรือหรือพระเอกกรุงเรานี่กับพรรคจะมีปัญหานะ
อ่า อ่า
นะเพราะว่าไปต่อว่าสสพรรคพรรคเดียวกันเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไง
แต่แต่เขาไม่กล้าลาออกอะผมดูแล้ว
ฝ่ายค้านไม่กล้าลาออก
ไม่เขาบอกว่าถ้าเราต้องเสียค่าเลือกตั้งซ่อมถึงสิบล้านบาทแล้ว
อ้าวแล้วใครเป็นคนจ่ายรัฐบาลจ่าย
อ่า
รัฐบาลจ่าย
ไม่ไม่ต้องต้องให้ผู้ให้ให้คนที่ลาออกออกเองนะ
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหมอ่าเป็นการเลือกตั้งซ่อมนะ
เป็นการเลือกตั้งซ่อมนะฮะ ก็ผมว่าผมว่าเอาเรื่องนี้แหละมันเป็นเหตุในการไม่ลาออกแต่ว่าไอ้การไม่ทำหน้าที่ในสภาอย่างนี้ผมว่าน่าเสียดายแทนประชาชนนะ
อ่า ไม่แต่ยังไงกันแล้วแต่นะ
อุตส่าห์เลือกตั้ง
ผมว่าผมต้องขอบคุณทั้งสามท่านนะสสฝ่ายค้านอ่ะท่านประยุทธ์อดีตรัฐมนตรีท่านอดีตพระเอกนะครับ คุณนทีชื่อชื่อกรุงศรีวิไล
คุณกุ้ง
อันนี้ก็ต้อง
แล้วก็ท่านรองประธานสามารถแก้ววิชัย
นี่เราก็ต้องแจ้งไปทางท่านชัยนะบอก
ต้องยกย่อง
ไม่มีเขามีเมื่อก่อนเขามีการมอบเลยนะประกาศนียบัตรหรือมอบโล่
อบโล่
มอบ
โล่
มอบโล่ดีเด่น
มอบรูปมอบมอบประกาศนียบัตรแต่ที่ผมบอกต้องขอบคุณเพราะอะไรเพราะทำให้องค์ประกอบการประชุมสภาเนี่ยมันครบองค์ประกอบ
อ๋อ
คือมีรัฐบาลแล้วก็มีฝ่ายค้าน
มีฝ่ายค้าน นี่เป็นไงฮะ
ถ้าเกิดสมมุติไม่เข้าเลยนะมันมีฝ่ายรัฐบาลฝ่ายเดียวผมไม่ทราบว่าการประชุมเนี่ยมันจะมันจะมันจะสมบูรณ์แบบไหม
ไม่ได้ไม่ได้
แต่นี่บังเอิญมีฝ่ายค้านเข้าแล้วหรือว่าโดยตั้งใจกันแล้วแต่ทั้งสามท่านต้องขอบคุณแล้วก็ยกย่อง
ครับเพราะองค์ประชุมต้องมีฝ่ายค้านนะ
ว่าการทำหน้าที่
แสดงว่าการประชุมวันวันวันนี้เนี่ยฮะกฎหมายที่ผ่านก็ถือว่าชอบด้วยกฎหมาย
กฎหมายสำคัญเลยนะครับเนี่ยกฎหมายสำคัญ
อ่าชอบ
นะฮะ
แล้วกฎหมายสำคัญ
ด้วยนะฮะ
เนี่ยเนี่ยเท่าที่ผมผมผมดูจากดูจากข่าวมาเมื่อกี้ที่เขาที่เขาดูจากเขาเรียกอะไรไอ้ เอส เอ็ม เอส เนี่ยนะไอ้ไอ้
อ่า
ครับ
ไอ้ข้อความสั้นเนี่ยมามามาดูเนี่ยมีกฎหมายสำคัญผ่านฉบับอะไรนะพรบ
ครับ ร่างพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติซึ่งรอโอ้รอกันมานานมาก
โหนี่นี่นี่กฎหมายนานมากนาน
อ่าสำคัญ
เลยนะครับ
มากนะฮะ
ตั้งแต่ปีสามหนึ่งนะ
ปีสามหนึ่งนะฮะ
อ่า
ตั้งแต่ผมเป็นผู้แทนนู่นนะ
ใช่
ครับใช่ฮะ
สมัยแรกๆเลยนะ
กฎหมายเก่าแก่
ครับผมใช่
ปัจจุบันถึงจะผ่านสภาไ
นะฮะ
ครับ
อ้นี่ผ่านสภาผู้แทนเท่านั้นเองนะ
นี่ วาระหนึ่งวาระหนึ่ง
ครับ วาระหนึ่งฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผ่านสามวาระ
ผ่านผ่านผ่านสามวาระแล้ว
เอาสามวาระเออใช่
ต้องส่งวุฒิฮะ
ต้องส่งวุฒิอ่าส่งวุฒิ
สามวาระรวดเลยแต่ว่าแต่ว่าผ่านผ่านของผู้แทน
ผ่านของผู้แทนแล้ว
ต้องส่งวุฒิอีกนะฮะ
และอีกร่างนึงก็สำคัญนะครับที่ที่สื่อมวลชนรออยู่คือร่างพระราชบัญญัติจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการ
เอาละนี่ละ
นี่นี่มันไปเกี่ยว
โทรคมนาคม
ไอ้กฎหมายฉบับนี้สำคัญมาก
กับไป อ่า
สำคัญมาก
สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศเลยที่อยู่ดูไบ
ครับ
เพราะเป็นกิจการโทรคมนาคมสำคัญ
อืม อ่า
ครับ
ทีนี้ผมว่าเราเอาไว้พูดรายละเอียดในในในเบรกที่สอง
ครับเพราะ
อืมได้
เบรกนี้ก็
อย่างนี้กฎหมายนี่คำย่อเขาเรียกกทช
ครับ
ครับเพราะชาวบ้านจะ
อ่ากตช
อ่าคอต
คุ้นว่ากทชจะไม่เข้าใจนะครับ
ชนะเพราะต้องมีการตั้งคอตชเดี๋ยวเราจะพูดถึงรายละเอียดว่ามีความเดือดร้อนใจยังไงของของของฝ่ายที่ที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมนะครับ
ครับ ครับ ร่างที่สามขออีกนิดเดียวไหมครับยังไม่ครบ
อ๋อ
ร่างที่สามร่างพระราชบัญญัติเวียนคืนอสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้างทางพิเศษสายรามอินทราวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร
อ๋อ ไอ้นี่วาระแรกใช่ไหม
ครับ
อ่า
นี่อย่าลืมนะครับว่าร่างนี้ก็มีประโยชน์ใช่
นี่
มีประโยชน์นะเอาละเอาละ
ไหมครับเพราะประชาชนจะได้เงินคืน
จะได้เงินค่าเป็น
อ่า
เดี๋ยว
คืน
ได้เงินคืน
เราเดี๋ยวเรา
นะครับ
ใช่ไหมฮะ
พูดถึงว่า
ครับ
การเข้าหรือไม่เข้าของฝ่ายค้านกฎหมายที่ผ่านทั้งสามฉบับเนี่ยมันมีมีประโยชน์ยังไง
ครับ
เอาก็ถือว่าฝ่ายมีฝ่ายค้านด้วยกฎหมายผ่านมาถือว่าชอบชอบ
นะครับ อ่า มีฝ่ายค้านมันมันมันถึงผ่านได้ไง เราถึงตั้งกรรมาธิการได้
อ่า
สภาถึงตั้งได้เอาละครับตอนนี้เวลาก็
ครับ
ในเบรกแรกเราก็มีเวลาอีกนิดเดียวนะครับผมขออนุญาตยกยอดไปเบรกที่สองเลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องของพรบการจัดสรรคลื่นความถี่ซึ่งเป็นพรบที่มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเป็นส่วนใหญ่เลยตอนนี้เราก็ดูดูอีกสักระยะหนึ่งก่อนว่าเมื่อเราผ่านผ่าน
ครับ
ถ้าผ่านวุฒิแล้วอ่า
ขั้นตอนของสภาแล้วจะผ่านวุฒิไหมจะมีการแก้ไขไหมนะครับถ้ามีการแก้ไขหรือไม่มีการแก้ไขเราจะกลับมาพูดอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ ครับ
แต่ว่าแต่ว่าดูจากร่างร่างที่มันมีมาแล้วเนี่ยบอกว่าอันนี้น่าสนใจ
ประโยชน์ในการ
ได้ประโยชน์
นะ
น่าสนใจทำ
ได้ประโยชน์
เพราะว่า
ทำให้
ทุกทุกวันนี้สถานีโทรทัศน์เนี่ยมันมันเหมือนล็อกความถี่กันอยู่
เหมือนผูกขาด
มันก็มีผูกขาดนะฮะแต่ถ้ากฎหมายนี้ออกมาเนี่ย
อ่าเหมือนผูกขาดพูดอย่างนี้แล้วกัน
เหมือนจัดสรร
นะฮะ มันจะมีโอกาสได้ได้มีการแข่งขันกันเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
นะครับผมว่าการแข่งขันนี่มันก็เป็นประโยชน์กับประชาชนนะ
พี่ พี่น้องก็ได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าเพราะว่า
ได้ประโยชน์อย่างวันนี้เนี่ยอย่างโทษนะฮะอย่างวันนี้ ไอ้วิทยุชุมชนเห็นไหม มันก็เกิดขึ้นไปตามจังหวัดต่างๆตามอำเภอเนี่ยเป็นการจัดสรรกันโดย
ใช่ฮะ
ทำให้พี่น้องได้รับข่าวสารได้ทั่วถึงเร็วขึ้นด้วยนะอันนี้
อ่าถูกต้องอ่า
แต่ว่ามันไม่มีการควบคุมบางครั้งก็
ก็เป็นประโยชน์
อ่า
เป็นกระบอกเสียงเป็นอะไรไปใช่ไหมทำให้คนเข้าใจผิดไปก็มีข้อเสียก็มีแต่ว่าถ้ามีคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาผมเชื่อว่ามันก็จะดีขึ้น
อ่า
ก็เป็นการจัดระเบียบ
เขาต้อง
การจัดระเบียบ
ต้องมีคนกำกับดูแลควบคุม
จัดระเบียบ แล้วก็มีความรับผิดชอบใครทำอะไรผิดถูกก็ต้อง
อ่า
ครับ
ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายใช่ไหม
อ่า อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตขยายความนิดหนึ่งครับเดี๋ยวให้ประชาชนเราเข้าใจนิดหนึ่งว่ากฎหมายเพื่อผ่านสภาสามวาระแล้วนี่ใช่ไหมครับ
อ่า
ก็ต้องไปผ่านสภาวุฒิอีก
อาวุธิ
ครับผมแล้วก็กลับมาให้สภาผู้แทนรับรองอีกครั้งหนึ่ง
เอ่อถ้าวุฒิผ่านแล้วเลยนะ
เขาผ่านแล้วก็ประกาศเลย
แต่ถ้าวุฒิไม่ผ่านมันต้องกลับมา
ตั้งกรรมาธิการร่วม
ตั้งกรรมการร่วมกัน
อ่ามาที่
อันนี้ก็
ใช่ไหมครับ
มาที่ผู้แทนก่อน
เป็นไปตามขั้นตอนของของรัฐธรรมนูญที่
ครับ ครับผม
อ่า
เป็นการออกกฎหมาย
เดี๋ยวประชาชนจะเข้าใจว่าผ่านสามวาระแล้วใช้ได้เลยไม่ใช่นะครับนะครับ
ยัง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 
ต้องต้องผ่านนั้นก่อนอะไรที่
เรามีสองสภาไงฮะ
มีสองสภาใช่ครับผม
อ่าก็ถูกต้องอันนี้ก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ในในรัฐธรรมนูญ
ครับ
ทีนี้เรากลับมาพูดถึงเรื่องเรื่องเรื่องว่าการชุมนุม
เอาเสื้อแดง
ที่ที่ที่ว่า
ข่าว
เมื่อพรรคฝ่ายค้านไม่เข้าประชุม มันเกี่ยวข้องถึงมีใครสั่งการยังไงไหมเกี่ยวกับเวทีไหม